และในที่สุดโอกะก็ได้ออกโรงสักทีหนึ่งนะหุย อยู่เหรอ นี่แน่ อู้ อู้สวัสดีสาวน้อย ยันจัง ยันจังเธอจะไปไหน นี่แน่ เธอจะไปไหนคนเดียวเหรอหือทำเป็นหยิ่งใช่ไหม นี่แน่ จะไปไหน ฮ่าฮ่า <laughs> นี่คือสัญลักษณ์ของซาตานนะคะทุกคน อุ้ย เอาละค่ะทุกคนค่ะก็หลังจากที่เราเนี่ยเล่นมาก็หลาย part แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเป็นน้องโอกะนะคะ โอ้โห คือแบบน้องมีความน่ากลัวนะคะ คือน้องคนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมไสยศาสตร์นะคะ น้องเนี่ยคลั่งไคล้เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะคะ แล้วก็พวกมนต์ดำ ปีศาจชั่วร้ายนะคะ ก็นั่นเลยค่ะทุกคนเราก็จะมาดูความขลังของนางกันค่ะ แล้วก็เราเนี่ยก็คือฆ่านางเนี่ยมาก็หลายตาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราขอเป็นฝ่ายฆ่าคนอื่นบ้างแล้วกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะคะว่านี่คือห้องของเธอน่ะ แล้วดูเสื้อผ้าของเธอสิคะ ทำไมถึงได้ขาดขนาดนั้นคะลูก คือหนูไปกัดกับหมาที่ไหนมาหรือเปล่า แล้วก็ห้องนอนเนี่ยคือเต็มไปด้วยคราบเลือดนะคะทุกคน เฮ้ย คือแบบมีความน่ากลัวเนาะ ก็เดี๋ยวปอจะให้นางเนี่ยใส่กกน.ตัวนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน แต่คือปอไม่เข้าใจอะ ทำไมตาเราเป็นสีขาววะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเรากำลังโดนผีเข้าสิงน่ะ Oh no Oh no Oh no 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 <laughs> ไปค่ะ วิ Oh my god โอกา ไม่ ไม่ โอกา Oh my god โห ปีศาจเต็มเลย part นี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างพิเศษแล้วก็น่ากลัวนะคะเพราะว่าโอกาสเนี่ยได้กำเนิดปีศาจทั้ง4ตัวนะคะมาลงจุติที่โรงเรียนยันเดเระเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราเนี่ยคือแกนนำของเหล่าปีศาจนะคะเพื่อนๆ น่ากลัวมากๆเลยอะทุกคนนี่คืออะไรเนี่ย น่ากลัวมาก อันนี้คือเป็นผีที่มีตุ๊กตานะคะเป็นอาวุธนะคะแต่ปอสนใจตัวนี้ว่ะเห็นปะโคตรเท่เลยอ่ะโหแล้วคืออันนี้คือเป็นศพของนักเรียนนะคะที่ถูกฆ่าแล้วก็ถูกบูชายันนะคะเพื่อปลุก ปีศาจชั่วร้ายนะคะตื่นมาจากความตายนะคะแล้วก็นี่คือบรรยากาศในโรงเรียนนี้นะคะโอ้ คือเราเนี่ยเจอยันจังค่ะแต่ว่ายันจังเนี่ยไม่กลัวเราเลยนะคะ ขอขำหุย คือแบบคือถ้าขำคือน่ากลัวไปไหนก่อนแล้วปอไม่รู้ว่ามันฆ่ายังไงนะคะก็คือเซลฟี่ได้นะคะคือมันฆ่ายังไงวะปอไม่รู้มันฆ่ายังไงอ่ะอ๋อมันไม่มีท่าฆ่าหรอก็คือต้องใช้อาวุธใช่ปะไม่เป็นไรเดี๋ยวปอขอขึ้นไปดู ชั้น3แล้วกันนะคะเผื่อจะมีอาวุธนะคะ มันจะอยู่ในห้องผอ.นะคะทุกคนไปค่ะไปก็คือว่าเราเนี่ยลอยได้นะคะ ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ ไม่ใช่หรอ ห้องผอ.อยู่ไหนวะห้องนี้ก็ไม่ใช่ เอ้ยหรือว่า อ๋อน่าจะอยู่ห้องนี้นะคะทุกคน ใช่ปะอันไหนคือห้องผอ.ก็ไม่รู้คือปอจำไม่ได้อีกแล้วปอลืมอีกแล้วทุกคนห้องผอ.ห้องผอ.ห้องนี้ไม่ใช่อ๋อนี่ไงห้องนี้เลย โอ้ห้องผอ.คืออ๋อนี่ไงก็คือว่าข้างในนะคะจะมีมีดอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ จะใช้มันดีไหมเนาะทุกคน มา เราถือมีดมาแล้วนะคะมันคือมีดที่มีอาถรรพ์แล้วก็มีคำสาปอยู่ในนี้ด้วยนะคะซึ่งใครที่โดนฆ่าเนี่ยจะต้องโดนสาปแช่งไปด้วยนะคะก็คือเป็นมีดของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าเราเนี่ยคือซาตานนะคะทุกคนเราจะไปฆ่าคนกันค่ะ <laughs> และในที่สุดโอกะก็ได้ออกโรงสักทีหนึ่งนะเพื่อนยากหวัดดีสาวน้อยเธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะอ๋อกำลังเล่นมือถืออยู่เหรอไม่แน่ ข้อหาที่เธอเนี่ยไม่สนใจฉันยังไงล่ะจ๊ะ หวัดดี วันนี้ว้าย No! อะไรอ่ะ What? What? ทุกคนคือเราเป็นถึงซาตานแต่เราโดนจับได้อ่ะมาค่ะก็เดี๋ยวปอมาเริ่มใหม่แล้วกันนะคะคือเมื่อกี้นี้เนี่ย ทุกคนคือแบบเราเกมได้ไงก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวรอบนี้นะคะปอจะมาลองใช้ร่างปีศาจคนอื่นดูบ้างแล้วกันเนาะก็คือเป็นตัวอื่นนะคะเพราะว่ามันมีหลายตัวให้เราเนี่ยได้เลือกเล่นเลยนะคะ มาลองกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็คิดว่าน่าจะแบบว่า damage เนี่ยรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะปอขอมาลองเล่นตัวด้านขวาก่อนแล้วกันนะคะทุกคนมันคือเจ้าผู้หญิงคนนั้นเลยค่ะเห็นปะนางแบบมีความแบบน่ากลัวมากเลยค่ะ โอเค หวัดดี ปึ๊บเอ้าหมีเหรอ คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะอ๋อปอรู้แล้วค่ะทุกคนคือว่าเราเนี่ยเล่นพวกเขาไม่ได้นะคะแต่ว่าเราสามารถยืมอาวุธเนี่ยมาใช้ได้นะคะแต่ปอขอลองใช้เจ้าตัวหมีตัวนี้แล้วกันค่ะว่ามันคืออะไรนะจ๊ะทุกคนไหนยันจังเธออยู่ไหนเหรอฉันตามหาเธอมาเนิ่นนานแล้วนะเพื่อน ยันจังอยู่ไหน ยันจังอยู่ไหนนะหุยก็คือว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยต่างหวาดกลัวเรานะคะเพื่อนๆสวัสดีพวกเธอกลัวฉันอย่างนั้นเหรอแต่ว่ามันใช้ยังไงวะคือปอใช้ไม่เป็นอะ เอาจริงอ๋อนี่ไง มันใช้ยังไงอะไอหมีตัวนี้นี่ ปอไม่เข้าใจสักเท่าไหร่เลยอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงอะเพราะว่ามันไม่ขึ้นให้กดใช้อะทุกคนคือปอเนี่ยไม่รู้วิธีการใช้ตุ๊กตาตัวนี้ค่ะแต่ว่าปอจะลองไปใช้อันอื่นดูเนาะเฮ้ยปอเจอว่ะปอเจอใครวะ ใครอะนี่มันโคโคนะนี่นาหวัดดีโคโคนะเธอจะไปไหนหรอเดี๋ยวปอขอลองใช้อันนี้หน่อยซิว่ามันคืออะไรน่ะ มานี่เฮ้ยทุกคนเราได้มาแล้วค่ะเราจะขึ้นไปหาคิสึนะกันนะคะ เธออยู่ไหนนะ นางน่าจะไปแล้วปะ แต่ปอขอขึ้นมาลองใช้ด้านบนแล้วกันนะคะ ไหนดูซิว่ามันใช้ยังไงเนาะนี่ไง อู้ แรงมาก ก็คืออุ้ยทุกคนดูดิดูท่าตายดิคือแบบตายจนหัวเปิดเลยก็ว่าได้ น่าสงสารมากเลยอ่ะ ทุกคนคือแบบน่ากลัวมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะไปตามล่านะคะฆ่ายันจังนะคะ ยันจัง เธออยู่ไหน ฉันตามหาเธอให้ควักเลยน่ะ อู้ สวัสดีสาวน้อย อ๋อ เฮ้ย มีคนเห็น มีคนเห็น ไม่เอา ไม่เอา เราจะไม่ยอมโดนจับได้อย่างแน่นอนนะคะทุกคน ก็คือว่าเขาน่าจะไม่ตามเรามาใช่ปะ โอเคค่ะ งั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปอจะลงไปที่ชั้นล่างนะคะ เพื่อไป เปลี่ยนอาวุธค่ะ ห้องนี้ไม่ใช่หรอ คือเราเนี่ยจะต้องลองใช้หลายๆอันนะคะ เพราะว่าจะได้คุ้มๆนะคะ ในการโดนจับได้ในครั้งนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อ คนละชั้นนะคะ ทุกคน อุ๊ย ตำรวจมาแล้ว ให้ตายเถอะ พวกเขากำลังจะมาจับฉันแล้วนะเพื่อนยาก มานี่สิ มา อันนี้คือเป็นคาถานะคะ เหมือนปอจะเจอยันจังแล้วนะคะ สวัสดีจ้า ยันจัง สบายดีไหม ฉันหวังว่าเธอเนี่ยน่าจะสบายดีนะใช่ไหม ฮึ ฮึ ยันจัง ยันจัง เธอจะไปไหน นี่แน่ เรียบร้อยนะคะทุกคน หวัดดี นี่มันคิสึนะนี่นา เฮ้ย ไม่ใช่สิ นี่มันโคโคนะนี่นา หวัดดี เจ้าโคโคนะ เธอจะไปไหนคนเดียวหรอ หือ ทำเป็นหยิ่งใช่ไหม นี่เน่ ตายซะเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน แมวยักษ์ แล้วคือแมวเนี่ยเขาหันหน้าตามปอด้วยนะคะ ดูดิ หือ โคตรหลอนน่ะ หือ น่ากลัวมาก ไปดีกว่าค่ะ เราจะรีบมาดูเสื้อผ้านะคะ ชุดนี้คือแบบไม่สวยเลยอะ คือมีความเป็นเด็กติ่มเนาะ ชุดว่ายน้ำหน่อยสิ และนี่ โอ้โห ทุกคน ถามจริง คือแบบชุดว่ายน้ำคือแซ่บมากเด้อ ดูดิ มีความเป็นแบบตะข่ายนะคะ แล้วก็มีแบบถุงนงถุงน่อง โอ้โห สวยมาก ยอมจ้า จริง ยอมเลยนะคะ ยอมเลย เดี๋ยวนะ ยอมเลยจ้า นี่ ขอกลับมาเอาคาถาก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ย เราก็คือได้อาละวาดแบบทั้งโรงเรียนเลยนะจ๊ะคือยังไงเนี่ยเราก็ต้องโดนจับได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีคนเห็นว่าเราเนี่ยฆ่าคนด้วยนะ แต่ว่าเราไม่แคร์ค่ะทุกคน ฉันจะมาฆ่าคนต่อไปกัน หุ้ย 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 นี่มันพวกนักเลงนี่หว่า คือพวกแกจะเอากับฉันใช่ไหม พวกแกไม่เห็นหรอว่าฉันเนี่ยคือตัวอะไร ฉันมีปีกแล้วฉันก็สามารถลอยได้ด้วยนะพวกแกไม่กลัวฉันหรอ ฮึ หุ้ย ทุกคน ถามจริงว่าพวกมันเนี่ย ไม่ได้กลัวปอเลยใช่ไหม คือปอแบบเป็นปีศาจอะแต่เขาตีปอทีเดียวคือปอร่วงเลยเหรอ ทุกคนมันเริ่มใหม่นะคะ งงมากค่ะ คือเราตายง่ายมากๆเลย จริงๆ เอาใหม่เอาใหม่ มาค่ะ เดี๋ยวปอขอมาลองอาวุธชิ้นนี้ดูบ้างแล้วกันนะคะ มันคือเจ้าอันนี้เลยค่ะ มันคือดาบที่ค่อนข้างแบบใหญ่แล้วก็มีลูกตาตรงกลางด้วยนะคะ โอ้โห น่ากลัวว่ะ ดูดิ ลูกตาของปีศาจชั่วร้ายนะคะ ตรงนี้คือน่ากลัวจริง ดูดิ โอ้ดูดิ เขาทำดีมากๆเลยทุกคน บอกเลยนะคะว่าทำดีมากๆเลยเนาะ แค่นี้เนี่ยอาจจะไม่สะสมแก่ใจพอหรือเปล่า <laughs> ฉันว่านะ ฉันไปฆ่าคนอื่นเพิ่มดีกว่านะ เผื่อฉันจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะจ๊ะทุกคน เนื้อ ห้องนี้มีคนหรือเปล่า ปึ๊บ ห้องนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ โห อันนี้คือเป็นตู้กดน้ำเนาะ ก็คือจะเป็นรูปของเรานะจ๊ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยหรือ ห้องนี้ล่ะ ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยเหรอ ถามจริง ฉันจะฆ่าคนเพิ่มสักหน่อยนะ ชั้น3ก็ไม่น่าจะมีใครอยู่นะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราคงต้องไปฆ่าคนที่อยู่บนดาดฟ้าซะแล้วล่ะค่ะทุกคน เรามาฆ่าคนเพื่อปิดฉากกันดีกว่านะคะ ฉันจะอาละวาดให้หมดเลย มานี่ เรียบร้อย แน่จริงก็ตามมาสิวะ เฮ้ย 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 จะไปไหน จะฟ้องอาจารย์เหรอ ไม่มีทางหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยจะตามไปฆ่าพวกแกให้หมดเลยยังไงล่ะ เอ้า ทุกคนมันหายไปแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนางเดินไวจังวะ เฮ้ย หรือว่านางแค่แอบหรือเปล่า เป็นไปได้นะคะ ว่านางจะแอบหรือเปล่านะคะ อุ้ย แต่ว่าไม่น่าใช่ว่ะ เฮ้ย มันฟ้องอาจารย์แล้ว อื้อหือ นางตัวแสบ คือแกฟ้องอาจารย์แล้วเหรอ ฮึ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเนี่ยจะขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะไปฆ่าคนอื่นเพิ่มนะคะ เพื่อความสะใจ เราจะไปหาคนระบายความโกรธกันนะคะ เหมือนจะมีอีกคนหนึ่งน่าอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะ อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคน เห็นเงาแวบๆนะคะ แถมน่ากลัวอยู่นะ ถือว่าเขาเนี่ยทำมดมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ยังไงล่ะ ตอนนี้เนี่ย ฉันกำลังจะคลั่งแล้วนะเพื่อน ฮ่าฮ่า นี่คือสัญลักษณ์ของซาตานนะคะทุกคน คือนางเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็มีอะไรในตัวจริงๆนะคะ คือไม่ใช่แค่งมงายนะคะ นางสามารถปลุกพวกปีศาจออกมาได้จริงๆนะคะ ก็ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะครับ ว้า